ครับ ผมชื่อเด็กชายชัยวัฒน์เซล่าชื่อฟองอยู่ชั้นม .หนึ่ง นะครับ ก็ครูเอ่อคุณครูป้อมให้ให้ผมทำใบงานเกี่ยวกับเลขฐานครับ โจทย์ที่หนึ่งก็คือ ก็ครูป้อมจะให้หาเลขฐานทั้งสี่สี่เลขฐานนะครับ ก็
หาความหมายใช่ไหมครับ
ครับหาความหมายครับ ก็คือ
ไหนก็
มีเลขฐานสองก็คือหมายถึงระบบตัวเลขที่มีค่าเป็นสองฐานเป็นสองครับ มีลักษณะอยู่สองตัวก็คือหนึ่งกับศูนย์ครับ แล้วก็ต่อไปครับเลขฐานแปดหมายถึงระบบตัวเลขที่มีที่มีเลขอยู่แปดตัวก็คือศูนย์ถึงเจ็ดครับ ต่อไปครับก็คือเลขฐานสิบก็คือเลขฐานสิบมีระบบตัวเลขอยู่สิบตัวคือศูนย์ถึงเก้าครับ แล้วก็ฐานสิบหกครับ มีตัวเลขอยู่สิบหกตัวก็คือศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ A B C D E F ครับมีแค่นี้ครับครบสิบหกครับ
ครับผม
ครับ
พี่ฟร้องทำโจทย์ด้านหลังหรือยังครับ
ยังครับ ยังไม่ได้ทำเพิ่งทำวันนี้เสร็จ
ทำ อ่าพี่ฟร้องทำลองทำให้ครูป้อมดูสักข้อหน่อยครับ อ่าไหนขอดูโจทย์หน่อยครับโจทย์ลักษณะไหน
ก่อน
อ่าพี่ฟร้องลอง
ไม่ไหวแล้วนี่
ทำข้อนี้ดูครับ
ข้อนี้ใช่ไหมครับ
จงเปลี่ยนเลขฐาน เจ็ดสี่ห้าเลขฐานสิบไปเป็นเลขฐานสองครับ
อืม หาสิโมโห มันยากนะครับ
เอพี่เจมส์ครับไหนขอดูโจทย์ข้อแรกหนะครับ
ค่ะ
ไหนพี่เจมส์อธิบายให้ครูป้อมฟังหน่อยครับ เจมส์ชูกระดาษขึ้นอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
คงจะยากนะครับให้อธิบาย
<laughs> อ่ะลอง
เพราะผมให้เพื่อนอธิบายให้ฟังครับ
ครับเอาลองดูครับ
อันนี้เป็นตัวเลขเป็นตัวแปรมันครับ อันนี้เป็นเลขยกกำลัง เลขฐาน สองยกกำลังสองเป็นสี่อะไรอย่างนี้ แล้วเอาตัวนี้มาบวกกันครับ
บอกกันได้ผลลัพธ์คือ
ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบนะครับอ๋อ โอเคครับขอบคุณมากครับ